สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งช่วงบ่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับใน All New Pajero Sport Edition นะครับ ปีโฉม 2019 นะครับ คราวนี้เมื่อ 2 ปีตอนป้ายแดงนะครับ ก็มาติดตัวปลดล็อกจอ Android แล้วก็กล่องดิจิตอลทีวีนะฮะ ของ VIO ตอนนี้ก็มาคุยกันในยุคของ 5G 4G 5G นะครับ ออนไลน์ ก็เปลี่ยนใหม่ใส่เป็นจอ Android นะครับ โดยที่เรายังใส่ กล่องทีวี VIO ไว้อยู่นะครับ จอหน้าจอเพดานออกพร้อมกันหมดเลย เดี๋ยวผมขอไปทางนู้นนิดนึงนะฮะ ในดูในโหมดกล้อง ปิด control พวงมาลัยปุ่มเดิมใช้ได้ครบนะฮะ ทุกวันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดแล้ว กล้อง โหมดกล้องกดทำงานนะครับ ใช้ได้ครบเลย เข้าเกียร์ถอย กล้องหลังก็ทำงานนะฮะ แต่คนบอกว่าทำไมกล้องไม่ชัด ก็ความละเอียดกล้องนะครับ มันได้แค่นี้เองครับ เป็นระบบ NTSC นะครับ หน้ากากตรงรุ่นนะครับ จอขนาด 9 นิ้ว เราก็ย้าย พวกช่องแอร์นะครับ control แอร์มาที่ หน้ากากอันใหม่ USB ตำแหน่งเดิมนะครับ ในเก๊ะก็ใช้ได้ตามปกติ เพิ่มเสียง เปลี่ยน track ได้หมด ส่วนออนไลน์นะครับ ก็ทำได้ 2 วิธีนะครับ แชร์ Hotspot จากมือถือหรือ จะใส่ซิมก็ได้ครับ เรา มีสล็อตใส่ซิมไว้ในนี้ครับ อีกเส้นหนึ่งสีส้มนะฮะ แล้วก็ USB ในนี้อีกเส้นหนึ่ง ระบบเดิมที่เคยติดตั้งไปนะครับ ก็ AUX
คนไทยทั้งชาติ
อันนี้ใส่กล่องทีวี VIO นะครับ
ปวงชนชาวไทยค่ะ
ก็สามารถที่จะ เล่นในระบบดิจิตอลทีวีผ่านตัวกล่องดิจิตอลทีวีได้เลย แล้วก็ อันนี้มีพ่วงนะครับ มีแคส มี stick นะฮะ อีกหนึ่งตัว ก็สามารถเล่นผ่านตัว จอ Android ได้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกจากฟังก์ชันนี้ก่อน
สิ่งที่อยู่ในพวงนี้คือ
กด back ออกไปนะครับ
น้ำนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ
เคลียร์แอป USB เล่นได้ไปแล้วนะครับ วิทยุ FM เราเป็นวิทยุแบบออนไลน์ FM เดิมเสาอากาศเดิมก็ใช้ได้นะครับ แต่เราฟังแบบเคลียร์แบบนี้ ฟัง FM นี่ออนไลน์ดีกว่า อาจจะมีโฆษณาหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ 93 QM นะครับเมื่อคืนเปิดไฟหน้า จอ dimmer ลงให้นะครับ อยากจะลดแสงก็สไลด์จอลงมาได้อีกครับแล้วปรับตรงนี้นะฮะอย่าปรับไปสุดนะครับถ้าปรับไปสุดตอนคืนจอมันจะมืดดำมองไม่เห็นเลยนะครับ ต้องปรับเลื่อนขึ้นมาประมาณสัก ต้องลองปรับดูนะครับ ออกจากแอปเคลียร์แอปทิ้งไป ดูทีวีออนไลน์ ข้างหลังก็ดูได้นะครับ เข้าโหมดกล้อง นี่กล้องทำงานแต่ ในโหมดทีวีก็ยังเล่นอยู่ แบกนะครับไปดูช่องอื่น Workpoint มีช่องหนังซีรีส์นะฮะ HBO คุณก็รับชมได้ด้วย นี่ออกไปYouTube ไม่มีโฆษณา ล็อกอินได้นะครับ ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงก็กดที่แว่นขยายแล้วก็กดตรงรูปไมค์ ก่อนฤดูฝน ก่อนฤดูฝนหน้ากากขนมถังแตก นี่ชัดเป๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของไมค์นะครับเราติดไมค์ไว้ให้ เราปรับความละเอียดสูงสุดของแอป ได้ถึง 1080 นะครับ จอ OLED OLED ระบบเสียงเป็น DSP DTS นะครับ ให้ปรับแต่งมี Equalizer 48 แบนด์
ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฝนตกลงในวันหนึ่งในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว
ยกเวทีขึ้นมาได้ครับ
บอกรักเธอ เพียงแค่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันที่มีแต่เธอยังคงละเมอและเพ้อทุกครั้งที่มองขึ้นไป
ดูกันชัดๆนะครับ
แล้วในวันพรุ่งนี้จะเป็น
นำทาง Google Map ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว ไม่เกิน 10 วินาทีครับนำทางให้เรียบร้อย นะฮะนำทางไปเรากดย่อแอปลงมาเปิด YouTube ดูจอใหญ่ แบบนี้เลย หรือจะแบ่ง 2 จอก็ได้ครับ กดย่อแอป แตะตรงไอคอนครับ กดแยกหน้าจอ แค่นี้เอง ขอบคุณนายเอกครับ สนใจติดตั้งนะครับ จอ Android และอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ภายในรถ ชุดลำโพง ชุดเครื่องเสียง ฝาท้ายไฟฟ้า จอเพดาน จอ Android Accessory ต่างๆครับ ติดต่อนายเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ หน้าร้านอยู่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับ กระทุ่มล้ม 18หรือเลือกใช้บริการนอกสถานที่ก็นัดล่วงหน้านิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ